วงมา เอาติดติดติดอะไรเนี่ย กระโดดไม่ขึ้น โอ้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มีช่อง Squid Squid ห้าห้า นะ แล้วก็วันนี้ผมจะไปเล่นโหมด Battle Royale หรือว่าโหมดกระโดดร่มนั่นเอง แล้ววันนี้ก็จะไปเล่นแผนที่เล็กหน่อยเพราะว่า frame rate มันค่อนข้างลื่นเลย ไป แล้ววันนี้ผมก็เล่นร่มอันเดิมนะ ร่มอันไหนวะ นี่ร่มอันนี้เพราะมันเข้ากับไอหุ่นยนต์นี่มากเลย skin ผมเพิ่งได้มาใหม่
Wow.
แล้วก็ไอ้นี่อันนึงอะไรวะ ฟังเสียงซะก่อน โคตร baby อะ แล้วก็นี่เอฟเฟกต์โดด โอเค ไปเล่นกันเลย วันนี้ก็ไปกับคนคนหนึ่ง ไปกับลุงข้างบ้าน ก็มาอยู่ในเครื่องบินละ วันนี้ผมก็ไปกับน้องคนหนึ่งนะ ชื่อน้องลุงข้างบ้าน หมายถึงชื่อเกมนะ โอเคก็ตามน้องไปเลย น้องเขาก็จะเล่นเป็นงานหน่อยนะเกมเนี้ย ผมแบบไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่
Nope.
ก็ตามน้องเขาไป พี่ล่มน้องเขาเท่วะ
Wow.
ล่มรถตำรวจเหรอ โอเค ดูฟังเสียงดิ เฮ้ยตรงนี้คนลงเยอะว่ะ เฮ้ยนี่นี่นี่คนนะ โอ้ ปืนแบบนี้ ไม่ทันใจเลย เอาน้องไปไหนละ ติดติดติด ฟังเสียงดิ ไปไหนละ น้องเขาไปไหนละ เอ๊ะคนไม่มีเลยวะ ไปไหนกันหมดวะ เฮ้ยเจอเกาะเจอเกาะ เกาะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย เฮ้ยดูดิ มีร่มลอยฟ้าด้วย เออไม่ใช่ร่มเขาเรียกว่าอะไร บอลลูนบอลลูนลอยฟ้า เฮ้ยคนมา น้อง คนมาเร็วๆ เผาเผาเผามันเผามันเผามัน ตายตายตายไปดิ ได้ปืนด้วย ปืน อาร์ พี จี อ๋อโดดขึ้นไม่ได้ติดติดติด เฮ้ยตอนนี้มีรอยมีรอยมีรอยเท้ามีรอยเท้า เฮ้ยมันอยู่ตรงบ้านมันอยู่ตรงบ้าน ยังไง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  ยิงทะลุบ้านได้ไหม เออยังไงยังไงมีคน ไปนู่นละอีกนู่นอีกหนึ่งคนเฮ้ย airdrop ตกตรงนี้พอดีเลย สวย กำลังลงมาแล้ว น้องมาเร็วเร็วเร็ว เอาน้องล้ม มาเร็วแม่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  เอา <laughs> น้องน้องตายต่อหน้าต่อตาเลย โอ้บวกกันมันเลยเนี่ย ตุยตูดตุยตูด แล้วผมเอาปืนอะไรยิงเนี่ยทุกคน <laughs> ตาย เกมต่อไปเลยละกัน ก็มาอยู่บนเครื่องบินเรียบร้อย เอ้ยตอนนี้มี เอาแล้วลุงข้างบ้านหายไปไหนล่ะ เอา น้องหาย แต่ตรงนั้นมีเครื่องบินด้วย ไม่ใช่เครื่องบินผมเรียกผิดตลอดเลย เออมีคนลงด้วย น้องลุงข้างบ้านหาย ก็กดมาด้วยกันได้แท้ เอ้าสีเขียวล้มแล้ว มาอยู่ตรงที่คนเยอะด้วยเนี่ย แล้วน้องไปทำอะไรเนี่ย แอบดูคน เตรียมเก็บเลือดเลย เอ้า เฮ้ยทำไมอ่ะ ตายเลย ทำไมหิวไม่ทันหรือว่าไง ผมตัวคนเดียวอีกแล้ว โดนทิ้งอีกแล้วอะทุกคน เออมีคนมามีคนมา แอบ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 เฮ้ยมีล้มล้มล้ม กำลังบวกกันเลย จะไปไหนจ้าน้อง ผมเอาปืนอะไรไม่รู้ เอาผมได้ฆ่าว่ะทุกคน <laughs> ติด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  ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วสวยอ๋อโดนยิงโดนยิงโดนยิง หนีเพนดีเอวิ่งดีเอ อย่านะอย่ามา อย่ามา อย่ามามันวิ่งตามมาแล้ว หนี วิ่งวิ่งเด เอาติดติดติด เอาระเบิดไปกิน เฮ้ยวงมา วงมา วงมา เอาติดติดติดอะไรเนี่ยกระโดดไม่ขึ้น โอ้ย วิ่งเข้าวงไม่ทัน แตกเลย <laughs> โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย